ครูไพบูลย์ชอบเขาแต่เขาไม่ชอบ เปิดใจทั้งน้ำตา รักข้างเดียว รักตัวเองให้เป็น บทเรียนจากครูไพบูลย์หลังเปิดใจปมรักในอดีตสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ มีเรื่องราวสุดกินใจที่ทำเอาคนฟังน้ำตาซึม เมื่อนักปั้นศิลปิน และผู้ก่อตั้งค่ายเพลง ครูไพบูลย์แสงเดือน เขาได้ออกมาเปิดใจ แบบไม่มีกั๊กในรายการ คุยแซบโชว์ถึงเรื่องราว ความรักในอดีตที่ยังคงเป็นบาดแผลลึกในใจ ครูไพบูลย์เล่าด้วยน้ำเสียง เศร้าสร้อย ว่าเคย รู้สึกดีกับใครบางคน สุดหัวใจ แต่ความรู้สึกนั้นไม่ถูกตอบกลับทำให้เจอ ความเจ็บปวด และผิดหวัง อย่างมาก ถึงขั้นที่ช่วงหนึ่ง ท้อแท้ และดาวน์ จนไม่อยากทำอะไรเลย นาน หลายเดือน มีครับเคยท้อมากๆดาวน์มากจนผมไม่ทำอะไรนานหลายเดือนเลย ครูไพบูลย์เผยความในใจ ตรงๆ แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ครูไพบูลย์ลุกขึ้นใหม่ ใช้ชีวิตทำงานต่อ พร้อมการเปลี่ยนแปลง ครั้งสำคัญ ด้วยการแต่งกายเป็นหญิง ในคาแรคเตอร์ มาดามบูลนี่ ที่สร้างความฮือฮา เจ้าตัว เผย จุดเริ่มต้น มาจากการลองชุด ผู้หญิงเล่นๆ แล้วรู้สึกสนุก และเป็นตัวเอง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน แม้เจอ วิพากษ์วิจารณ์ และบูลลี่ ในออนไลน์ ครูไพบูลย์เลือก มองข้าม ใช้ทุกคำ เป็นบทเรียนในการเติบโต เดินหน้า ธุรกิจ คอนเทนต์ ต่อเนื่อง ครูไพบูลย์ยืนยัน สถานะโสด แม้มีคนเข้ามาคุย ยังไม่เปิดใจ แทนที่ความเจ็บปวด พร้อมบอกด้วยน้ำเสียง หนักแน่น ว่า ตอนนี้ผมรู้จักรักตัวเองมากขึ้นผมเคยเสียใจ เพราะไปวิ่งตามคนอื่น แต่วันนี้ผมเลือกจะอยู่กับความจริง และเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด จากผู้ชายที่เคย ท้อแท้วันนี้ ครูไพบูลย์แสงเดือน ลุกขึ้นยืน ในเส้นทางใหม่ กลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้ที่เคยล้มลุก กล้า ก้าวข้าม ความเจ็บปวด และเริ่มต้นใหม่ อย่างสง่างาม
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ฝากไปถึงคนดีนะฮะ ไผซัวเลื่อนผ่าน เฉพาะคนดีเท่านั้น ไผที่คิดว่าเจ้าของซัวเลื่อนผ่านครับ คลิปนี้สำหรับคนดี ฝากไปถึงคนดีทุกคนนะครับ คอมเมนต์เลย ถ้าหมู่เจ้าเป็นคนดีนะ บอกข่อยนะ ข่อยเป็นหยังคือซัวตายแม่มันแท้ มักเขา แต่เขาบ่มัก